เทศบาลตำบลทับมาชวนประชาชนทำบุญถวายภัตตาหารเช้าพระสงฆ์ สรงน้ำพระ รดน้ำขอพรผู้สูงอายุส่งท้ายเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด
Icons eight Music.
เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดทับมาตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยอง นางสาวระเวรยาขจิตเนติธรรมปลัดเทศบาลตำบลทับมา ปฏิบัติหน้าที่ นายกเทศมนตรีตำบลทับมา
Icons eight Music.
นำพี่น้องประชาชนชาวตำบลทับมาทำบุญถวายภัตตาหารพระสงฆ์ สรงน้ำพระพุทธรูปพระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคล และรดน้ำขอพรผู้สูงอายุเป็นการสืบสานประเพณีสงกรานต์ไทย
Icons eight Music.
ส่งท้าย ช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนและเยาวชนได้ตระหนักและอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรม ประเพณีสงกรานต์ของไทย ให้คงอยู่รวมทั้งสร้างความรักความสามัคคีความร่วมมือ ร่วมใจของพี่น้องประชาชนในชุมชนอีกด้วย
Icons eight Music.